เฮ้ย ลีลาหนูนี่ไม่เบาเลยนะจ๊ะหืม
แหม เสี่ยก็เหมือนกันเลยค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะมาอยู่กับเสี่ยสักทีล่ะเสี่ยเตรียมทุกอย่างให้หมดแล้วนะเสี่ยสัญญานะว่าเนี่ยเสี่ยจะมีหนูเพียงคนเดียว
อืม
อืม
อดทนอีกนิดนึงนะคะ ได้เลยค่ะเสี่ย แหมปากหวานที่สุดเลยอ่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวตีจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลย เสี่ยคะแค่นี้ก่อนนะคะ
ติตี ทำอะไรอยู่หรอหื
ไม่ได้ทำอะไรตีก็เล่นโทรศัพท์ค่ะ
อ๋อเหรอเออนี่ตีเขาซื้อขนมของโปรดเธอมาด้วยนะนี่ซื้อมาเต็มเลยเห็นไหม
อืม แฟนเขามีเรื่องจะบอกอ่ะ
หื เรื่องอะไรหรอ
คือว่าตีอยากทำนมแล้วก็อยากทำจมูกอ่ะจะได้สวยๆไง
เฮ้ยตีแต่เขาว่าเธอก็สวยอยู่แล้วนะไม่ต้องทำหรอกมั้ง
แหม ก็เขาอยากดูดีกว่านี้อ่ะซันจะได้ภูมิใจในตัวเขาไง
แต่ติตี ทำนมกับจมูกอะมันก็แพงอยู่นะ
ไม่รู้อ่ะ ยังไงซันก็ต้องหาเงินมาให้เขาภายใน2 อาทิตย์ให้ได้อ่ะเพราะว่าตีอยากทำแล้วเข้าใจไหม
เดี๋ยวก่อนสิตี 2 อาทิตย์เหรอ นี่แม่
มาแล้วเหรอลูก กินข้าวบอแม่เฮ็ดกับข้าวหลายเลย
บอหิวอะแม่เออแม่ มีเงินให้ยืมสัก30,000อยู่บ่แม่
โอ้ยเงินหลายขนาดนั้น แม่บ่มีหรอก จะเอาไปเฮ็ดหยัง
โอ้ยแม่ บ่มีหรือบ่อยากให้ยืมฮะอย่ามาหาตัวเด้อ
แม่บ่มีจริงๆ
โอ้ยเป็นนายเถอะวะ อิหยังวะ บ่ได้ดั่งใจเลยวะ
เอ้า บักสันบักคำน้อย เฮ้ยอิหยังวะ
โอ้ย หยังวะ สิหาเงินจากไสมาหลายแสนวะ แต่พ่อกูยังอยู่เด้อ ป่านนี้กูรวยแล้วนี่ ถิ่มกูกลับประเทศไปแล้ว เฮ้ยหยังว่าชีวิตกู ลำบากเถอะวะ ไหนวะ กล่องหยังวะ ขนมบ่เนี่ย เฮ้ย โอ้ย อีแม่ มาหาตั๋ว แหมทำไมเป็นบอกว่ามีเงินนี่อีหยังฮะ สิกูหลักเลยดิเฮ้ยจักบาทวะ โอ้ย3,000โอ้ยหวานนะกู ถ่าก็ได้ผู้สาว
คนนี้มันก็สวยดีนี่หว่า เฮ้ย
เสี่ยครับเสี่ยครับโอ้ยน้องติตีมาหาครับ
เฮ้ยเชิญเข้ามาเลย
ได้ครับ
เฮ้ย
เสี่ยค่ะ
อ้าวหนูวันนี้มาหาเสี่ยถึงที่บ้านเลยเหรอจ๊ะ
ก็ตีคิดถึงเสี่ยไงคะ
ปากหวานจริงนะเราเนี่ยฮะ
เสี่ย
อืม
คือตีอยากทำนมแล้วก็อยากทำจมูกอ่ะเสี่ยออกเงินให้ตีหน่อยสิ
โหหนูจะทำเป็นทำไมอ่ะหนูทำไปหนูก็ ให้แฟนหนูใช้คนเดียวอ่ะ
ใครบอกล่ะคะ ตีก็ทำให้เสี่ยใช้นั่นแหละเสี่ยไม่ชอบหรอนมตุมๆใหญ่ๆอ่ะ
ชอบสิจ๊ะ ว่าแต่ว่าไอ้หน้าอกหน้าใจของหนูเนี่ย มันต้องใช้เงินเท่าไหร่นะจ๊ะ
ก็แค่200,000เองค่ะ
โหย200,000เองจิ๊บจิ๊บ เสี่ยจัดให้เลยนะ
ขอบคุณค่ะเสี่
อะไรจ้า
ย
ว่าแต่ว่า เสี่ยก็อุตส่าห์ให้เงินหนูแล้วเนี่ย หนูจะให้อะไรเสี่ยเป็นการตอบแทนบ้างล่ะจ๊ะ
แล้วเสี่ยอยากจะเอาอุ๊ย อยากได้อะไรล่ะคะ
งั้น เราไปคุยกันต่อในห้องนอนเสี่ยดีกว่าไหม เฮ้ยลีลาหนูนี่ไม่เบาเลยนะจ๊ะ
แหม เสี่ยก็เหมือนกันแหละค่ะ
นี่ แล้วเมื่อไหร่จะมาอยู่กับเสี่ยสักทีล่ะเสี่ยเตรียมทุกอย่างให้หมดแล้วนะเสี่ยสัญญานะว่าเนี่ยเสี่ยจะมีหนูเพียงคนเดียว
อืม อดทนอีกนิดนึงนะคะอีกไม่นานหรอกแป๊บเดียว
เร็วๆนะจ๊ะ
ติตีติตี
มีอะไรซัน
นี่แป๊บนึงนะ คือซันอะ หาเงินมาให้ติตีได้แล้วนะอันนี้10,000
10,000นี่รอเล่นปะเนี่ย เงินแค่เนี้ยมันจะเอาไปทำอะไรได้
เฮ้ยติตีเดี๋ยวซันก็หามาให้เพิ่มไง ติตีรอก่อนนะ
ไม่รอละ นี่ก็ครบ2 อาทิตย์แล้วนะ ถ้าซันจนมากขนาดเนี้ยตีไม่อยู่ด้วยแล้วนะ
ติตี ติตีพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะนี่จะทิ้งซันเหรอ
ใช่ ติ๊ตีก็จะทิ้งแกไปเป็นเมียฉันไง
เสี่ยครับ เสี่ยมาที่นี่ได้ไงครับเนี่ย
เอ้า ฉันจะแวะมาบอกแกว่า ฉันกับติติ ได้กันแล้วเว้ย ติติเป็นเมียฉันแล้ว แล้วไอ้หน้าอกหน้าใจของหล่อนเนี่ยฉันก็เป็นคนออกเงินให้ทั้งหมดเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าฉันจะเก็บเอาไว้ดูเอาไว้ใช้คนเดียวไงเว้ย
นี่มึงอะไรของมึงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยนะเว้ย
ทำไม
เฮ้ยปล่อยนะเว้ย
เฮ้ย ปากเก่งมากมึงเหรอ จำใส่กระโหลกหนาๆไว้นะเว้ย จากนี้ไปอ่ะเต๊ตีคือเมียกู จำไว้เลย
โอ๊ย
ไปติติ กลับบ้านกันดีกว่า
ติตี ติตีทำไมทำแบบเนี้ยติตีติตี เฮ้ย
พูดมากเหรอ
เฮ้ยพูดมากไหมพี่อย่าพี่ อีแม่
บักสั้น ถืออีหยังมาลูกหน้าตาถึงได้เป็นจังสั้น นั่งนั่งนั่ง ฮะ
ผมถือไอ้ ติตีม มาตั๋วผมอะแม่
โอ้ เจ็บบ่
บ่เจ็บป่ะแม่ เจ็บโตมาสำไหนอะแม่ เจ็บใจนี่ตี มาตั๋วผมอะแม่
เออ อ่ะบ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยัง เฮ้ย บักสั้น เดี๋ยวก็ได้เจอผู้สาวที่มันดีๆอีกหลายเด้อฮะ เอ้ย ยังไงอะ แม่จะคอยปกป้องเจ้าเด้อบ่ให้ไผอะมาทำร้ายเจ้าได้นะ
แม่ ผมขอโทษด้วยแม่ ถ้าผมเชื่อแม่แต่แรกอะ ผมก็มันถึกตัวจังเสียแม่
บ่เป็นหยังนะลูก
ขอโทษนะแม่ ขอโทษนะแม่
เสี่ยขา
สวยเลย ครับ
หนูอยากได้ iPhone 13อ่ะ
อู้ได้อยู่แล้วสบายสบาย
เอา 13 Pro Max เลยนะ
โอ้จะกี่แม็กกี่โปรได้หมดเลยจ้ะน้องเปิ้ลจะ
นี่มันอะไรกันอะเสี่ย แล้วอีผู้หญิงคนนี้เป็นใคร กันลุกขึ้นมาเลยนะ
เฮ้ยไปไป มึงออกไปนะไป ไอ้ผู้หญิงอย่างมึงเนี่ยกูอยู่ด้วยเป็นความล่มจมขี้เกียจสันหลังยาวแบมือขอเงินกูทั้งวันน่ะมึงออกไปเลยไป
เออ กูไปก็ได้ไอ้ชั่ว คนอย่างมึงอะได้แล้วก็ทิ้งเชิญมึงอยู่กับอีผู้หญิงใหม่ของมึงไปเถอะคนอย่างมึงอะอยู่กับใครได้ไม่นานหรอก แต่คนอย่างกูอะหาคนเลี้ยงใหม่ได้สบายสบายอยู่ละ
เดี๋ยว นมมาคืนกูด้วย
กูไม่คืน
อุ้ยมาคืนกูข้างหนึ่งก็ยังดี โอ้ยอย่าไปสนใจมันเลยจ้ะตกใจไหมจ้ะเนี่ย
เจ็บหมดเลยอะค่ะ